ดูฮะเห็นไหมครับนะตรงคอน่ะดู
มองไม่เห็นเดี๋ยวนะ
เห็นแล้ว
อุ้ยอ๋อ
ปลาดุกตัวใหญ่นะดู
อุ้ยมีว่ะ
รัดว่ะ
มันกัดอยู่เลยครับ
เฮ้ยมันติดว่ะ
ไอ้มีใครว่ามีดูตัวใหญ่ด้วย
นะ ตกน้ำ
เห็นไหมกล้องอ่ะ
เห็นอยู่เห็นมันนั่นว่ายเงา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 
นี่นะ ยังไม่โดนถอนนะตัวนี้ <laughs> โชคดีเหลือเกิน สวัสดีครับทุกคน ก่อนอื่นเลยนะฮะผมก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนเลยนะฮะที่มาช่วยกันคอมเมนต์นะครับว่าอยากให้ผมทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะฮะแล้ววันนี้นะฮะผมก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์หนึ่งมาครับว่า มี FC คนหนึ่งนะครับขอมานะครับว่าอยากให้ตกปลาด้วยไม้ไผ่นะวันนี้ผมก็จัดให้เลยฮะนี่ฮะหมายธรรมชาติของเรานะฮะธรรมชาติจริงๆนะครับใต้ทางด่วนเลยนะ นี่ฮะ และเดี๋ยวผมจะทำการทงเบ็ดไว้ทั้งหมดนี่เลยนะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าพรุ่งนี้เราจะได้ปลาหรือเปล่า โดยนะฮะเหยื่อของเรานะครับจะเอาเป็นเนื้อหมูนะฮะนี่ฮะ เราจะให้ปลาของเรานะกินอาหารชั้นเลิศนะช่วงนี้หมูแพงฮะ <laughs> ของดีๆฮะเดี๋ยวปลาก็ชอบบอกเลย
ไก่ไม่ได้เหรอ
เนื้อหมูนี่แหละเปลี่ยนมั่งไส้เดือนมันเบื่อแล้วเปลี่ยนมั่งเอาหมูมั่ง นี่ฮะน้ำก็ค่อนข้างใสนะเห็นพื้นแล้วทุกคนดูฮะเดี๋ยวเราไปเตรียมของกันดีกว่าฮะ มาครับผมคิดว่ามุมนี้นะเป็นมุมดีนะฮะเดี๋ยว
สไลด์ยาวไปเลย
ใช่เดี๋ยวเราจะปักแล้วก็ไล่ไปยาวทางนู้นเลยฮะ นี่ฮะหมูเราจะ หั่นเป็นชิ้นแบบประมาณนี้นะ คิดว่าปลาแถวนี้น่าจะตัวค่อนข้างใหญ่นะเราก็เลยหั่นหมูชิ้น
แล้ว
หวังกับ
ประมาณนี้แหละพอ
วางไว้เนี่ยเสียบไว้เนี่ยแล้วเรามาเอาอีกทีหนึ่งคืนเนี่ยไม่กลัวเบ็ดหายอ่ะ
ไม่รู้ว่าก็วัดดวงเอาอะ <laughs> ว่าเขาจะเห็นไหม
ช่วงอ่ะ จะได้ปลาหรือว่ามาแล้วไม่เจอเบ็ดเลยสักอันเดียว <laughs> หายเกลี้ยงเลยอย่างนี้นะ
ใช่แบบหายไปเลย <laughs> โดนกวาดไปหมด
ปลา ก็ไม่ได้เบ็ดก็ไม่เหลือ
เอออะไรประมาณนั้นนะ
ไม่งั้นมันจะเรียกว่าหมายธรรมชาติเหรอครับเนี่ย อันนี้ก็วัดดวงเอาฮะใครเจอได้ไปครับผม
อ้าว
<laughs> ตอนนี้เบ็ดผมก็พร้อมแล้วนะทั้ง20 คันนะครับนี่ครับเสร็จแล้วฮะเดี๋ยวเราจะไปทงกันนะ
นี่ก่อนลงต้องมีคาถา
นี่ฮะ เป็นตัวล่อครับอันนี้ตัวล่อ
นี่อ่อยก่อน ตรงนี้หมายสวยเนี่ย หย่อนลงไปคลึบเลยนะเนี่ย
ไปฮะไปลึกกว่านี้ครับผม
ปักและจำด้วยนะว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
ฮะลืม
อะ
กลิ่นหมูนี่มันแรงจริงนะปลาตอดเลยเนี่ยเพิ่งลงมาเมื่อกี้น่ะ
จริงเหรอ มีลูกปลาตอดได้นะทุกคนนะ
ตอนนี้นะครับเราก็ปักเบ็ดทั้งหมด20คันเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะลุงสางนะผมจะมาเก็บนะฮะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเบ็ดจะเหลือกี่คัน
ฮะ
ไม่ใช่อะ <laughs> ปลาจะได้กี่ตัวผมไม่ใช่เบ็ดจะเหลือกี่คันนะเมื่อกี้นี่ยังเป็นห่วงอยู่เบ็ดจะเหลือกี่คันนะ
เออ เป็นห่วงเบ็ดนะ
ใช่ฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าพรุ่งเนี้ยผมจะได้ปลาทั้งหมดกี่ตัว
เฮ้ยผมกัดปะ
ฮะ
ที่เราเคยช้อนอ่ะ
อ๋อประกาศ
เดี๋ยวเราไปดูบ่อปลากัดดีกว่าฮะเราไม่ได้ดูนานแล้วนะตรงนั้นนะที่เราเคยช้อนนะจำได้ไหมฮะที่ได้เยอะๆฮะได้ตัวแม่มาด้วยตัวหนึ่งฮะไปดูนะครับว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะ
มุมไหนเนี่ยเหรอ
ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนนะน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละแต่มันหายไปไหนเราไม่รู้อ่ะ
โอ้โห มันไม่เป็นแอ่งแล้วมันเป็นอะไรน้ำท่วมอ่ะ
มันไปรวมกันตรงคลองตรงนู้นแล้วอ่ะ
ระวังนะ
แอบนี่เหรอ เฮ้ย
ฮะ
มี
อะไรอ่ะ
นี่
เอ้า
แอ่งนี้ไปกิน
เฮ้ย มีว่ะ
ไหนนะวุฒิ
เฮ้ยมีอันนี้อะไรปลากาไอ้ปลากิมป่ะปลากิม
กลิม
ไหนดูสิ
เนี่ย
เอามีปลากิมเฉย
ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ มุมนี้แหละมุมนี้แหละ
ไม่แน่ มันไม่มีอะไรใส่เลย
ไม่ได้เอาอะไรมาใส่เลย
เฮ้ยมีงั้นแหละ นะก็ดี
ตักไปสองที
นี่ปลากระดีฮะ
<laughs> ตักไปสองทีอุ้ยได้ปลามาด้วยก็ดีน้อย โอ้
เราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาเลยทุกคนนะไม่ได้เตรียมขวดมาใส่เลยเราก็ไปหาของข้างทางมาฮะ
เอางี้เลยเหรอ
เอางี้แหละมันได้เหมือนกันแทนกันได้
ไม้ธรรมชาติของแท้
นี่อะไรกิม
เนี่ยธรรมชาติของแท้เนี่ยขวดก็ธรรมชาติด้วย
กระดี่
ก็ดีฮะ
กระดี่น้อย
แล้วมีตัวเล็กตัวหนึ่งหายไปไหนละคนครับดูฮะหอยธรรมชาติครับ ดูครับค้วามใหญ่เบ้งมันฮะ
โอ ใหญ่เนี่ย
เอากุ้งเต้นป่ะ
ฮะ
เอากุ้งเต้นป่ะ
อะไรอ่ะ
กุ้งเต้นนะ
กี่ตัว
เยอะเลยอ่ะเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
อุ้ย
มันมี ตัวใหญ่เนี่ย
นี่ที่เขาทำกุ้งเต้นเนี่ย
อุ้ย
เอา โหตัวใหญ่อะ
สองตัวนะเอ้ยสามตัว
นี่เหลือหลายตัวเมื่อกี้ช้อนมาเด้นดูนี่
ตักตรงไหนนะเนี่ย
นี่มันกินไง
ทำกุ้งเต้นเหรอ
เอาไปแช่น้ำก่อนทำกุ้งเต้น
อุ้ยมันเนื้อกุ้งเต้นเนี่ยมันดิ้นอย่างเงี้ย
มันเต้นยังไง
นี่นี่อยู่นี่เนี่ย
เต้นยังไงพี่แชมป์ เออทำเข้าไปโอ้โหนี่ โอ้โหมาช้อนปลาโอ้โห ลีลาการช้อนปลา เออ ดีใจขนาดนั้นน่ะพี่แชมป์
เอาละครับทุกคนนะวันนี้นะครับเราก็ได้เมนูเด็ดมาแล้วนะฮะ นี่ครับ
อาหารเย็นเหรอ
ลงมาแล้วครับเมนูเราโอ้โห นี่ฮะ ปลากระพงนึ่งน้ำปลานะครับผมเนี่ยแล้วก็กุ้งล็อบสเตอร์จากแม่น้ำอเมซอนนะฮะอิ่มแน่ๆครับบอกเลยครับวันนี้มีทั้ง 3ตัวนะฮะบอกเลยฮะ
โอ้โห มื้อเย็นเหรอมื้อเย็นเหรอ
โอ้มื้อเย็นเนี่ยแหละครับผม
โอ้โห
ไม่ฮะทั้งวันเนี่ยแหละครับผมนี่ฮะบอกเลยฮะอิ่มแน่ๆฮะ
น่าสงสารน่าสงสารไปไป
ฮะ
สงสารนะทุกคนไปแซ่เดี๋ยวซื้อข้าวผัดปูให้กินมาโอ้โอ้โอ้ไป
นี่ฮะ อ๋อ โอ้โหโอ้ครับขอบคุณครับขอบคุณมากเลยกุ้งเนี่ยเขาบอกว่ากินสดๆแล้วจะหวานมากเลยนะครับแม่
เฮ้ยเอาจริงดิเฮ้ย
ยอดฮะแม่ไอ้แม่เร็วๆแม่เดี๋ยวไปก่อนปวดท้องอ่ะ
แต่ไอ้กุ้งอ่ะ
เรามาดูกันนะเป็นไง
เหมือนมีคนถอดเบ็ดเราเนี่ย
ฮะ จริงเหรอ
ดูตัวนี้
ทำไมอ่ะ
ผมก็เนี่ย20 อันเลย มันหลุดอ่ะ
เอ้าไม่หลุดหรือว่าปลาลาก
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
ไม่ได้
ปลาลากหรือเปล่า
เนี่ยแล้วเหยื่อไม่มีด้วย
ฮะ
แล้วเหยื่อไม่มีด้วย
เหยื่อไม่มี
เนี่ย เอาละมีปัญหาแล้วหนึ่งตัวแล้ว
<laughs> เป็นยังไง ค่อยๆค่อยๆ
นี่ฮะมาถึงก็เบ็ดหลุดไปคันหนึ่งแล้วนะนะฮะเดี๋ยวเดินเข้าไปลึกกันผมวางเบ็ดไปเยอะมากนะมันต้องได้บ้างแหละหรือไม่ก็โดนเด็ดไปหมดแล้วนะ
นะ
<laughs> หรือไม่ก็โดนเด็ดไปหมดแล้วผมลุ้นมากเลยนะครับว่าเบ็ดผมมันจะอยู่ครบหรือเปล่านะจะได้ปลามาสักตัวนึงก็ยังดีนะเนี่ย มา นี่นะข้างหน้า เราก็โอ้ไม่มีเหมือนกันนะ แต่เหยื่อหายทุกคนดู
อาจจะโดนตอดอะนะ
อาจจะโดนตัวเล็กตอดหมดนะไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคันแรกนี่มันยังไงนะทุกคนนะคือเบ็ดมันหล่นลงไปในน้ำเลยอ่ะฮะ
เหรออาจจะอะไรอาจจะลากก็ได้มั้ง
นี่นะผมวางไว้ตลอดทางเลยนะเนี่ยนี่ผมมาแต่เช้านะนี่เพิ่งตื่นเลยเนี่ยตายังซึมสลืออยู่เลย
ขุดออกมาจากเตียง
<laughs> นี่กันนึง เหลือแต่มันนะครับ
เหลือแต่มัน
<laughs> 4 คันแล้วนะยังไม่ได้เลย ไม่มีทุกคนนะดูฮะหมูนี่เปื่อยหมดแล้วนะให้ไปตุ๋นแล้วเนี่ย
เออ
โอ้โห
Beautiful
นี่
นี่อะอ๋อมีอย่างนี้อีก เออจะได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าปลามันไม่กินหรือว่าเป็นเพราะมันริมตลิ่งด้วยปลาเลยไม่เข้ามานะ แม่ดูมันกัดเลย ที่มันกัดไม่ปล่อยเลยนะ
ฮะ ปลาดุปลาดุ ปลาดุกปลาดุก <laughs> ปลาอะไรปลากิมเหรอ
ไปกิม ดูฮะเป็นฝูงเลยทุกคนดู
จะเห็นไหมอ่ะ
เห็นปะ
ไม่เห็นนะดิ
อ้าว
ปลากิมครับปลากิมลุมตอด
ไอ้ <laughs> ดูมันกัดทุกคน
<laughs> เอา เฮ้ยอยากปล่อย
กัดไม่ปล่อยเลย
โอ้ปลานี้เขาดุเลยอ่ะ
โหดูฮะเราได้แล้วครับตัวหนึ่งฮะ นี่ฮะ
<laughs> ได้แล้วตัวหนึ่ง
ได้แล้วกลับได้กลับบ้านแล้วตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากดูดิ เอาไปใกล้เลยเอาลงไปแล้วเหรอ
<laughs> ปล่อยได้แล้วเอา เก็บมา9 คันเลยนะครับยังไม่โดนเลยฮะโดนไปคันหนึ่งฮะตัวใหญ่มากเลยนะ
ตัวน้อย
ตัวสุดยอดมากเลยนะน่าอีกคันหนึ่ง เงียบมากเลยทุกคนนะ ไม่มี ฮะ อะไร
เฮ้ย
อะไรมีเหรอ
เฮ้ยไปเจอไปดิ
ตัวไหนติดเหรอ ไหน ตรงไหนนู่นเหรอตอไหน
ไหนวะ
ดูเบ็ดทุกคนมันจมลงไปเลยนะ
เฮ้ย
อุ้ยมีนั่นไง
ลาก
ตัวหนึ่งกล้องเห็นไหม นั่นน่ะกัดอยู่นะ
ไม่เห็น
นี่ไงทุกคนดู ดูฮะเห็นไหมครับนะตรงกอน่ะดู
มองไม่เห็นเดี๋ยวนะ
เห็นเปล่า
อุ้ยอ๋อ
ปลาดุกตัวใหญ่นะดู
เฮ้ยมีว่ะ
รัดว่ะ
มันกัดอยู่เลยนะ
เฮ้ยมันติดว่ะ
ไอ้มีใครว่าไม่มีดูตัวใหญ่ด้วย
นะ ตกน้ำ
เห็นว่ากล้องอ่ะ
เห็นอยู่เห็นมันนั่นว่ายเงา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 
นี่นะ ยังไม่โดนถอนนะตัวนี้ <laughs> โชคดีเหลือเกิน
เขาไม่เห็นเปล่า
ดึงขึ้นมาได้แล้วพ่อติดป่ะ
ติดอยู่เนี่ย ทันอยู่เนี่ย
นี่คนได้ป่ะ
ได้แล้ว มาแล้วตัวหนึ่ง
เอาจริง
นี่ ปลาดุกฮะเป็นไงฮะวิธีการตก
ได้
ได้มาเลยทุกคนดู
ถอย
ระวัง
เอาไปใจเราเร็ว
เอาถือแค่มาไว้แล้วลง
เอาได้จ้า
นี่ฮะ ได้มาแล้วฮะตัวหนึ่งฮะ สุดยอดจริงๆฮะโอ้โหแม่ไม่เสียค่าไม้ค่าหมูจริงนะ คุ้มจริงๆนะบอกเลยเนี่ยแล้วตัวหนึ่งเก็บไป10 กว่าคันนะเนี่ย เกือบ10 คันนะทุกคนได้มั้งตัวหนึ่งแต่ก็ยังคุ้มนะยังดีนะที่ได้นะพ่อเนาะ
เขาไม่เห็นเปล่า
เออเนาะตัวนี้รอดมาได้
ไม่เห็นเข้าไปหรือเปล่า
ดู ไม่รู้ข้างหน้ามันหลุดหรืออะไรนะทุกคนนะ นี่นะผมว่าชักจะมันแล้ว ผมไปเก็บต่อดีกว่าฮะเนี่ยน่าจะมีนะเนี่ย
ได้ไหมเนี่ย
อุ้ยหายอันนี้ โอ้ โดนเอาไปแล้วมั้งผมก็ไม่รู้มาก่อนเลยนะครับว่าใต้ทางด่วนเนี่ยยังมีปลาเหลืออยู่นะมีปลาดุกเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยฝั่งนู้นเหมือนจะโดนลื้อหมดนะมีปืนอยู่ที่นึงตรงนั้นน่ะ
มีไหมเนี่ย
มีไหมโอ้โหไม่มี
ลุ้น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  แงะแงะ
ว้าวอันนี้ไม่มีฮะทำไมความรู้สึกของผมเหมือนเบ็ดมันหายไปไหนไม่รู้นะ
ครบปะเนี่ย
เหมือนจะมีหายนะทุกคน นี่ปักแน่นเลย ก็ถือว่าภารกิจนะครับกับการตกปลาด้วยเบ็ดไม้ไผ่ของเราเนี่ยก็ยังสำเร็จนะทุกคนนะได้มาตัวหนึ่งนะถือว่าผมยังมีโชคอยู่นะที่ได้ปลาจากธรรมชาติเนี่ยฮะ ปลาเนี่ยเลยครับจากป่าจากปือเนี่ยฮะมาติดนะทีแรกผมก็คิดว่าไม่มีนะนึกว่าจะชวดนะตอนแรกเนี่ยนึกว่าแบบแห้วนะยังติดนะทุกคนทั้งตัวหนึ่งเนี่ยเอาเป็นว่านะครับวันนี้นะฮะแล้วก็ทำตามของ FC เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ฮะก็ภารกิจของเราก็สำเร็จแล้วนะฮะ ครั้งหน้านะใครอยากให้ผมทำอะไรนะคอมเมนต์มาได้เลยนะใต้คลิปนี้นะครับผมวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะฮะเอาไว้พบใหม่คลิปหน้านะว่าผมจะมาทำอะไรอีกนะอย่าลืมติดตามดูนะครับทุกคนถ้าชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายฮะผมขอไปเช็คดูก่อนนะครับว่าเบ็ดผมยังอยู่ครบหรือเปล่านะ
ครบไหมเนี่ย
ฮะ
20 คัน
ไม่รู้ฮะไปนับดูก่อนนะเนี่ย
เมื่อกี้
6 18 คันเฮ้ยหายไปไหน2 คันเนี่ย
<laughs> ไม่ครบเหรอ
ไม่ครบทุกคนผมว่าผมเก็บครบนะ18 คัน
18
เอาหายไปไหนละ
เฮ้ยร้อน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 
รวมที่ได้ปลาด้วยนะ
ใครดึงไปครับทุกคน <laughs> ใครดึงไปเนี่ยมีคนไหนแอบดึงไปไหมครับอย่าให้ผมรู้ตัวนะฮะ
แชมป์นับรวมกับอันที่ได้ปลาด้วยนะ 19
รับแล้วลูก
หายไปจริงทุกคนเดี๋ยวปลาลากไปแล้วเดี๋ยวไปดูก่อน